ความจริงเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่ทำงานระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนที่เรียกว่า ThailandCONNEX นะครับซึ่ง ThailandCONNEX เนี่ยเป็นการทำงานที่เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มทางด้านการท่องเที่ยวของคนไทยที่ owned by Thai companies เลย แล้วก็เรียกว่าสตาร์ทอัพของคนไทยนั่นแหละนะครับ แพลตฟอร์มนี้เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มทั้งที่เป็น B2B แล้วก็เป็น B2C ด้วยเกิดเครือข่ายของธุรกิจที่เรียกว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนั่นเองนะครับก็เชื่อว่าการทำงานครั้งนี้เนี่ยจะเป็นมิติใหม่ของเมืองไทยในการขับเคลื่อนแพลตฟอร์มที่เป็นระดับของประเทศในอนาคต แล้วก็เป็นยูนิคอร์นในอนาคตนะครับ
ค่ะกระแสตอบรับจากเชียงใหม่จนมาถึงการจัดงานในวันนี้เนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ความจริงการจัดงานโรดโชว์เนี่ยคือการช่วยผู้ประกอบการไทยที่ทำแพลตฟอร์มเนี่ยเขาเรียกว่า unfair advantage เกิดเครือข่าย business matching ทั้งที่เป็นตัว ThailandCONNEX เอง ธุรกิจเครือข่ายเอง หรือเป็นซอฟต์แวร์หรือเป็นสตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องในการธุรกิจอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเช่น point of sale บ้างการ book การจองห้องหรือระบบบัญชีอย่างนี้เป็นต้นนะครับมาเจอกับคนปลายน้ำปลายน้ำคือคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้งที่เป็นโรงแรมผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกิจกรรมต่างๆ กีฬา หรือแม้แต่ร้านอาหาร หรือแม้แต่ผับหรือรีสอร์ทต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากนักลงทุนต่างชาติก็ได้นักลงทุนไทยก็ได้นะครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดเขาเรียกว่า circulate หรือการหมุนเวียนหรือการ matching ในอุตสาหกรรม และก็เกิดเครือข่ายในตัว supply chain ของการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เป็นระบบบนแพลตฟอร์มที่เรียกว่า digital platform นั่นเองนะครับ
ค่ะโอกาสทางการตลาดในประจวบค่ะ
ครับสำหรับประจวบคีรีขันธ์เองทุกคนจะมองว่าเป็นจังหวัดหรือเป็นพื้นที่ที่เงียบเหงาหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะพบว่านักท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่ค่อนข้างเยอะทีเดียวเป็นเมืองผ่านจะไปทางใต้หรือจะไปทางหัวหินนะครับจุดนี้เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดเขาเรียกว่าแวะพักนะครับหรือแม้แต่จุดที่เรียกว่า เมืองรองในการท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็คิดว่าโอกาสทางการตลาดหรือโอกาสทางธุรกิจเนี่ยจะมีการเติบโตในอนาคตนะครับ
ค่ะอยากให้เชิญชวนผู้ประกอบการมาร่วมบนแพลตฟอร์ม ThailandCONNEX ค่ะ
สุดท้ายนะครับ ThailandCONNEX นะครับเป็น Tourism Platform ที่เป็นระดับ National Platform ที่เกิดขึ้นโดยฝั่งเอกชนในการขับเคลื่อน เราต้องพยายามช่วยกันนะครับ ทั้งที่เป็นประชาชนคนไทย อุตสาหกรรมท่องเที่ยว อุตสาหกรรมต่อเนื่อง ร้านค้า ร้านอาหารของขวัญของชำร่วย ธุรกิจบันเทิงกีฬาต่างๆ ช่วยกันให้แพลตฟอร์มของคนไทยนั้นเติบโตในตลาดเวทีโลกนะครับ ThailandCONNEX กำลังรอท่านอยู่ เราช่วยกันเกิดเครือข่ายในการขับเคลื่อนตลอด supply chain เมืองไทยเราไปรอดในยุคสมัยใหม่แน่นอนนะครับ
โอเคขอบคุณมากๆเลย
ครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องบอกว่าน่ายินดีที่ผู้ประกอบการในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างให้ความสนใจนะครับ แล้วก็รวมทั้งทุกคนเนี่ยก็พร้อมที่จะเปิดตัวเพื่อรับถึงการแข่งขันและก็ศักยภาพใหม่ๆในนี้ ซึ่งมองแล้วเนี่ยศักยภาพในพื้นที่เนี่ยมีเยอะมาก ภาครัฐจัดหาเครื่องมือที่เหมาะสมเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับเศรษฐกิจของทางพื้นที่ได้มากครับ
ค่ะแล้วเศรษฐกิจของประจวบตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเท่าที่ดูนะครับตอนนี้เนี่ยรายได้หลักๆ ส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมโลจิสติกนะครับแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วพอพูดถึงประจวบเป็นจังหวัดที่ยาวมาก ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยการท่องเที่ยวยังอยู่ในด้านตอนบนอยู่ ซึ่งตอนบนตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวหลักๆก็จะเป็นกลุ่มคนไทยอยู่แล้ว ส่วนกลุ่มของต่างประเทศที่กำลังไล่ลงมาในส่วนของประจวบตอนล่างเนี่ยผมมองว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพ นอกจากว่าที่เราจะมีกลุ่ม expat ซึ่งเป็นชุมชนใหญ่ๆอยู่ในพื้นที่แล้วเนี่ยยังมองถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางการท่องเที่ยว รวมทั้งผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยวที่มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางวัฒนธรรมทางธรรมชาติ แล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ตรงนี้น่าจะได้ประโยชน์กับในส่วนของการท่องเที่ยวตรงนี้เนี่ยผมยังมองว่ายังเป็น Blue Ocean แล้วก็น่าจะสามารถเติบโตได้อีกเยอะครับ
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงกับการที่มีแพลตฟอร์มอย่าง ThailandCONNEX ในการมาช่วยผู้ประกอบการบ้างคะ
อย่างที่บอกครับว่าเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่ดี เพราะว่าเราสามารถสร้างศักยภาพทางการแข่งขันได้ การทำเครื่องมือการตลาดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้เยอะขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยยังทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับความสะดวกด้วย และสิ่งที่มันสะท้อนมากไปกว่านั้นก็คือ มันเพิ่มความเชื่อมั่น แล้วมันก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยรู้ว่าสิ่งที่เขาเข้ามาเนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้ และมันก็ดูได้ครับ
ค่ะอยากให้รบกวนเชิญชวนผู้ประกอบการมาลงกับ ThailandCONNEX หน่อยค่ะ
ครับอย่างที่บอกครับว่าแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจแล้วก็ดีมาก ดังนั้นนะครับขอให้ผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยถ้ามีโอกาสก็ขอให้เข้ามาร่วมกันเยอะๆ เพราะว่าพวกท่านเนี่ยจะได้เป็นหนึ่งในฐานข้อมูล ซึ่งต่อไปเนี่ยช่องทางในการขายของท่านจะไม่ได้อยู่แค่ในนี้อีกต่อไปแล้วสำนักงานททท.ที่มีอยู่ทั่วประเทศและก็ทั่วโลกเนี่ยพร้อมที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปช่วยแชร์แบ่งปัน พร้อมทั้งเพิ่มโอกาสทางการตลาด เพิ่มศักยภาพทางการแข่งขันให้กับพวกท่านต่อไปครับ
ในการทำแผนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมทำอย่างไรที่จะนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็ให้สังคมมีความเท่าเทียมกันในการเข้าถึงนะครับ ในสำนักงานเราเนี่ยจะมีกองทุนกองหนึ่งที่เรียกว่ากองทุนดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับในงานวันนี้ก็เป็นงานวันหนึ่งที่เรียกว่าการส่งเสริมการทำ tourism นะครับที่เรามีแพลตฟอร์มที่เรียกว่า ThailandCONNEX ก็เป็นการสนับสนุนจากกองทุนดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในการที่จะทำให้ภาคธุรกิจนะครับสามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประกอบธุรกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมนะครับเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการเดินทางนะครับเรื่องกิจกรรมต่างๆ ที่มีการเชื่อมโยงกันทั้งเป็นทั้งระบบนะครับก็หวังว่าส่วนหนึ่งของกองทุนจะช่วย support ให้ พี่น้องประชาชนนะครับผู้ประกอบการต่างๆนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยส่งเสริมให้เกิดการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยลดขั้นตอน แล้วก็เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ต่อไปครับขอบคุณมากครับ
นะครับรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับที่ได้นำโครงการดีๆมาให้กับทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งเดิมทีถ้าเรานึกถึงประจวบคีรีขันธ์เรามักจะนึกถึงหัวหินนะครับแต่ครั้งนี้เราได้มาดำเนินการจัดนะครับในพื้นที่ในเขตอำเภอเมืองโดยเฉพาะตัวประจวบคีรีขันธ์เองนะครับซึ่งก็จะมีผู้ประกอบการอยู่ประมาณสัก100 ถึง 200 คนนะครับอาจจะไม่เยอะเท่าหัวหินนะครับแต่ก็เป็นผู้ประกอบการที่มี คุณภาพมีศักยภาพเพียงพอเพียงแต่เราจะมีตัวเร่งอะไรมานะครับซึ่งครั้งนี้กระทรวงดีเองก็ กรุณานะครับนำแพลตฟอร์มอะไรต่างๆ ThailandCONNEX มาเชื่อมโยงนะครับมา รวบรวมข้อมูลผู้ประกอบการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับร้านค้าร้านอาหารนะครับโลจิสติกต่างๆแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับอันนี้จึงทำให้ทางผู้ประกอบการในพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์เราสามารถที่จะเห็นทางนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำเอาวิสัยทัศน์ใหม่ๆนะครับเข้ามาพัฒนานะครับตัวประจวบเองตัวอาชีพของเขาเองนะครับก็คิดว่าครั้งนี้จากเดิมเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในตัวประจวบเองเนี่ยประมาณปีที่แล้วเนี่ย9ล้านคนด้วยกันนะครับแต่มีผู้พักค้างเพียงแค่ 4.5 ล้านก็แสดงถึงว่าประจวบเราเป็นแค่ทางผ่านอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรปีนี้เรามี ThailandCONNEX แล้วเราก็จะสามารถ จูงใจนะครับนักท่องเที่ยวต่างๆที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปให้สามารถพักค้างแล้วก็ใช้จ่ายเงินในพื้นที่ของประจวบคีรีขันธ์ได้ครับ
ค่ะแล้วอยากให้ท่านเชิญชวนให้ คนประจวบจังหวัดประจวบหรือธุรกิจท่องเที่ยวค่ะมาร่วมใช้แพลตฟอร์ม
ครับก็ขออนุญาตเลยใช้โอกาสนี้นะครับที่กระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยมาเสนอแพลตฟอร์มนะครับ ThailandCONNEX ซึ่งเป็นการรวบรวมเอาผู้ประกอบการต่างๆนะครับโดยเฉพาะทางด้านการท่องเที่ยวนะครับร้านอาหาร tourist นะครับ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจต่างๆนะครับเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันแล้วก็สามารถเชื่อมโยงกันได้ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกทั้งผู้ประกอบการเองแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างๆนะครับเพราะงั้นก็ ขอประชาสัมพันธ์นะครับให้กับผู้ประกอบการทุกคนนักท่องเที่ยวทุกคนมาร่วมกันใช้ ThailandCONNEX ครับ
ค่ะอยากจะสอบถามเรื่องโอกาสทางเศรษฐกิจค่ะในการที่มีระบบดิจิทัลเข้ามาช่วยอันเนี้ยค่ะคิดว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนคะในการ
ครับผมว่าเยอะนะครับตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยถ้าเราพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเนี่ยจากการที่เราต้องเรียกว่าอะไร การสื่อสารการค้าการขายโดยตรงนะครับก็กลับมาใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็ประกอบกับประจวบเองเนี่ยมีจุดแข็งในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็สินค้าทางการเกษตรนะครับก็คือมะพร้าวแล้วก็สับปะรดงั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะใช้ในเรื่องของดิจิทัลเนี่ยมาประกอบแล้วก็ ให้กับสินค้าต่างๆโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเนี่ยมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลย
ครับสวัสดีครับก็ครั้งนี้นะครับเป็นการจัดกิจกรรมนะครับโรดโชว์ครั้งที่2นะครับหลังจากที่ครั้งแรกนะครับเราก็เดินทางไปแนะนำตัวแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ให้ความรู้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับกระแสตอบรับที่เชียงใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าคึกคักมากนะครับทั้งในส่วนของผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็สมาคมท่องเที่ยวหลายๆสมาคมนะครับก็ให้ความสนใจที่จะเข้าร่วมแพลตฟอร์มเพราะว่าเป็นหนึ่งในทางออกนะครับของผู้ประกอบการยุคนี้นะครับที่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือดิจิตอลนะครับและเชื่อมโยงหาพันธมิตรรายใหม่ๆนะครับสำหรับในภาคของที่2นะครับคือภาคตะวันตกนะครับเราจัดที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ยังได้รับความสนใจ กับผู้ประกอบการอีกจำนวนมากนะครับแม้ว่าจะเพิ่งผ่าน เทศกาลสงกรานต์กันนะครับมีผู้ประกอบการหลายรายนะครับที่บอกว่าเป็นทางออกนะครับที่จะเชื่อมโยงกับธุรกิจนะครับที่หลายๆท่านนะครับกลับมาเปิดใหม่นะครับยังไม่รู้จัก partner นะครับยังไม่รู้จักพันธมิตรทางธุรกิจนะครับระบบแพลตฟอร์มตัว ThailandCONNEX เนี่ยก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายจังหวัดนะครับที่รอให้พวกเราไปเดินทางนะครับแนะนำแพลตฟอร์มต่อไปนะครับก็ ลองบอกว่าตอบโจทย์นะครับกับยุคสมัยหลังโควิดมากๆครับ
ค่ะอยากขอรบกวนเชิญชวนให้ผู้ประกอบการมาร่วมแพลตฟอร์ม ThailandCONNEX หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับก็ในฐานะที่ผมดูแลนะครับเรื่องของการใช้เครื่องมือดิจิทัลนะครับในการหารายได้นะครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับก็ขอเชิญชวนผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับทุกท่านนะครับเข้ามาลองสมัครนะครับเพื่อที่จะเป็นผู้ประกอบการในแพลตฟอร์มนะครับรวมถึงมาหาพันธมิตรนะครับ partner ทางธุรกิจเนี่ยร่วมกันนะครับเพราะว่ายุคนี้นะครับเป็นยุคที่เราจำเป็นที่จะต้องสร้างสินค้าใหม่ๆนะครับโดยใช้พันธมิตรทางธุรกิจนะครับที่ตอบโจทย์ลูกค้านะครับที่เปลี่ยนไปนะครับโดยใช้เครื่องมือดิจิตอลให้เป็นนะครับเพื่อทั้งเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายและก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานครับ
ThailandCONNEX นะคะคือแพลตฟอร์มท่องเที่ยวแห่งชาตินะคะที่เรามีการรวบรวมผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะคะในทุกๆด้าน เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มอันนี้นะคะ มีทั้งผู้ประกอบการด้านโรงแรมที่พักร้านอาหารสปา ผู้ประกอบการทัวร์ท้องถิ่นนะคะแหล่งท่องเที่ยวเชิงชุมชนแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเหล่านี้นะคะถ้าท่านทราบว่าท่านเป็นผู้ประกอบการในส่วนด้านการท่องเที่ยวทั้งหมดเลยนะคะก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะมาร่วมลงทะเบียนกันนะคะมาอยู่ร่วมกันในแพลตฟอร์ม ThailandCONNEX เนี้ยค่ะ ลงทะเบียนด้วยตัวท่านเองได้เลยนะคะง่ายๆไม่ยากเลยนะคะก็แค่เข้าไปที่ www.thailandconnex.com นะคะสามารถลงทะเบียนเองได้ง่ายๆโดยตัวท่านเองนะคะแล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ ThailandCONNEX เพื่อผลักดัน วงการท่องเที่ยวของประเทศไทยไปด้วยกันอย่างยั่งยืนต่อไปนะคะ
บทบาทของกระทรวงดิจิทัลในการพัฒนาประเทศในครั้งนี้ค่ะท่าน
โครงการ ThailandCONNEX ก็เป็นโครงการที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับได้นำเงินจากกองทุน DE มาส่งให้กับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือ DEPA ทำโครงการที่เรียกว่า ThailandCONNEX นะครับก็คือจะเชื่อมโยงข้อมูล การให้บริการการท่องเที่ยวของคนไทยทั้งหมดในประเทศนะครับโรงแรมร้านอาหาร นวดสปา รถเรือ เครื่องบินนะครับการเดินทางทั้งหมดรวมถึง ไกด์และร้านอาหารต่างๆนะครับจะเข้ามาในระบบเพื่อที่จะได้เป็นโครงข่ายในการ ช่วยกันหาลูกค้านะครับส่งต่อลูกค้าแล้วก็ทำเป็นแพ็กเกจทัวร์หรือการหารายได้ร่วมกันนะครับและการส่งเสริมการท่องเที่ยวต่อไปก็จะทำได้ง่ายเพราะว่าข้อมูลเชื่อมโยงกันเราก็จะนำไปขายต่างประเทศด้วย นะครับทำให้มีคนมาท่องเที่ยวมากขึ้นนักท่องเที่ยวก็สะดวกสบายขึ้นในการจะท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆไปตามร้านอาหารต่างๆนะครับก็จะมีการส่งต่อลูกค้ากันได้อย่างง่ายขึ้นโดยระบบแพลตฟอร์มที่เรียกว่า ThailandCONNEX นะครับก็อยากเชิญชวนให้ ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนะครับ ทุกรูปแบบเลยนะครับก็เข้ามาร่วมในโครงการนี้นะครับเอาข้อมูลมาเชื่อมโยงกันแล้วจะได้ช่วยกันส่งต่อลูกค้าหาลูกค้าร่วมกันจะได้มีรายได้สูงขึ้นและที่สำคัญเงินทองไม่รั่วไหลนะครับเพราะว่าเป็นเงินรายได้ต่างๆก็จะแบ่งกันในกลุ่มธุรกิจของคนไทยนะครับไม่มีค่า GP แพงๆไปให้แพลตฟอร์มต่างประเทศอีกต่อไปนะครับนี่คือเป้าหมายของเรา
ขออนุญาตท่านผอ.ค่ะถึงการจัดงานที่ประจวบในครั้งนี้ค่ะท่านค่ะ
ครับก็เป็นความจริงเรามีไปทั้งหมด 5 ภูมิภาคนะครับเราไปเชียงใหม่มาแล้วนะครับแล้วก็ไปที่กำลังจะไปที่ภาคใต้นะครับวันนี้ก็มา drop ที่จังหวัดประจวบก่อนเป็นเมืองรองนะครับแต่ก็เป็นเมืองที่ connect สู่ภาคใต้ในด้ามขวานของเรานั่นเองนะครับหรือแม้แต่หัวหินนะครับก็มีผู้ประกอบการที่มาวันนี้ทั้งหมด 50 รายด้วยกันในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็น digital service นะครับแล้วก็มีผู้ประกอบการโรงแรมที่ลงทะเบียนไว้เข้ามา plug in กับ ThailandCONNEX ประมาณ 100 รายนะครับ
ค่ะขออนุญาตท่านเชิญชวนให้คนเข้าร่วมโครงการค่ะ
ผมนะก็เชิญชวนทุกคนมาร่วมโครงการแล้วกันทางดีป้าเนี่ยนะเขาก็เปิดระบบมาแล้วนะครับก็พยายามไปจัดอีเวนต์ใช่ไหมเราจัดทุกภูมิภาคนะครับ
ครับ
ให้คนเนี่ยเกิดความตื่นตัวในเรื่องการมาเชื่อมโยงข้อมูลกันนะครับแล้วก็มาช่วยกันหาลูกค้า บริการนักท่องเที่ยวร่วมกันเป็นโครงข่ายของคนไทยนะครับธุรกิจโรงแรมร้านอาหารที่เกี่ยวข้องการท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับเราก็จะเชื่อมโยงกันให้หมด จริงๆรวมถึง การเดินทางด้วยนะครับที่เราคิดการเดินทางและก็ไกด์ด้วยนะครับจะมีระบบต่างๆเข้ามารวมกัน ถ้าได้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับมันมีทั้งในระบบนี้เราคาดว่าต้องมีหลายหมื่นคนหลายหมื่นธุรกิจที่ต้องมาเชื่อมกัน แต่ช่วงแรกเนี่ยเราก็ตั้งเป้าให้ได้สัก 3,000 ก่อนนะเป็นหัวเชื้อก่อนแล้วก็จะเอาองค์กรใหญ่ๆให้มาช่วยกันเชื่อมข้อมูลช่วยกันหาลูกค้าส่งต่อลูกค้ากันนะครับ
ครับ
ก็ฝากทุกคนช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ